สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคน หนิงก็อยู่บ้านนะคะ เราก็มากินซูชิกันนะคะ วันนี้นี่จ้า ร้านอาหารซูชินะคะ นี่เราก็คือมาที่นี่เราก็จะกินอาหารหลายๆอย่างนะคะ คืออยากกินอะไรเราก็กินนะคะ ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะ นี่จ้า บรรยากาศบ้านๆนะคะ ทุกวันนี้บ้านนอกเราก็มีอะไรกินเยอะแยะนะคะ นี่จ้าทุกคน ปีนี้ขอบอกว่าหนิงมาเมืองไทยนะคะ นี่หนิงก็ได้ของขวัญวันเกิดนะคะ ทุกคนนี่ ของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉนดที่ดินนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ปีนี้ก็คือมาเมืองไทยก็คือตรงกับวันเกิดนะคะ ทุกคน นี่ก็ได้ของขวัญวันเกิดไปหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนนี่จ้า ก็เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่จ้า ปีนี้ก็เป็นปีที่ได้ของขวัญวันเกิดนะคะ นี่จ้า หนิงก็มากินอาหารนะคะ ตอนเย็น อันนี้ก็จะเป็นตะวันแดงโคราชนะคะ ทุกคนนี่ คือเรามาตามร้านอาหารนะคะ ทุกคนก็คือ พวกหนิงก็ชอบมาที่ตะวันแดงนะคะ ก็คือมาที่นี่ก็คือถ้าใครเกิดนะคะ ถ้ามีวันเกิดนะคะ คือทางร้านเขาก็จัดวันเกิดให้เรานะคะ ทุกคนนี่จ้า เราก็มากินอาหารนะคะ แล้วก็เราก็เอาบัตรประชาชนไปแสดงตัวนะคะ ว่าเราเกิดวันนี้จริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะจัดแบบว่าจะมีโปรโมชั่นให้เรานะคะสำหรับคนที่มาเลี้ยงงานวันเกิดที่นี่นะคะ ก็จะมีลด 30% อะไรอย่างนี้นะคะ ค่าอาหารหรือค่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ขอบอกว่าหนิงก็มากินอาหารนะคะ ก็คือวันเกิดพอดีนะคะ ก็เลยได้เอาบัตรประชาชนไปให้เขาดูนะคะ ว่าเราเกิดนะคะ แล้วเขาก็ให้ส่วนลดเรานะคะ ทุกคนนี่จ้า คือร้านอาหารเขาก็มีการแสดงของเขาปกติอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือสวยงามมากเลยนะคะ นี่จ้า คือหนิงมาเมืองไทยปีนี้ก็มีความสุขมากนะคะ ได้ทำบุญได้ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็เลยมากินข้าวกันที่นี่นะคะ ก็เลยได้เป็นการฉลองวันเกิดเบาๆไปนะคะ นี่เราก็ฉลองวันเกิดไปจ้า คืนนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงมากมายหลากหลายนะคะ ที่ตะวันแดงโคราชนะคะทุกคน หนิงก็มาตอนช่วงที่แรกๆเลยนะคะ คือปกติถ้าดึกๆมาคนเต็มร้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยนะคะ ทุกคนคือไม่มีคนเยอะหนิงมีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอเลยนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นการแสดงนะคะ นี่เดี๋ยวคนก็เยอะนะคะทุกคนนี่ นี่จ้าเขาก็แสดงสวยงามมากนะคะ นี่จ้ะก็คือถ้าคนเยอะแล้วก็ถ่ายวิดีโอก็ไม่ค่อยอันนี้นะคะ ทุกคน ถ้าคนน้อยๆก็คือจะถ่ายวิดีโอได้ดีนะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการแสดงแบบเริ่มต้นของเขานะคะ นี่พอถึงเวลานะคะ ทุกคนเขาก็จะเอาเค้กวันเกิดมาให้เรานะคะ ทุกคนนี่จ้ะใครที่เกิดนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีสายสะพายนะคะ ให้เราด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดนะคะ นี่ก็แล้วแต่เรานะคะจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ นี่ข้างบนเวทีก็จะมีนักร้องนะคะ มาร้องเพลงวันเกิดให้เรานะคะ นี่จ้าเขาก็จะมีมาถ่ายรูปให้นะคะ ทุกคนนี่จ้านี่นะคะ วันนี้เราก็มาชิลๆกันนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ หนิงก็ไปเดินที่นี่นะคะ ทุกคนเราก็มาเดินที่เทอร์มินอลนะคะ นี่เทอร์มินอลโคราชนะคะ ทุกคนนี่จ้ะตรงนี้ก็จะเป็นการจำลองของยุโรปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลนะคะ ปารีสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการจำลองของสะพานโกลเด้นเกตนะคะของอเมริกานะคะทุกคน นี่จ้ะนี่นะคะเราก็มาเดินเล่นเดินกินอาหารอะไรกันที่นี่นะคะทุกคน นี่จ้าเทอร์มินอลนะคะ มาเดินเย็นๆนะคะ กลางวันก็มาเดินเย็นๆ บรรยากาศในห้างนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวหนิงจะพาไปเดินข้างบนนะคะ ไปชมวิวจุดชมวิวที่ข้างบนของห้างเทอร์มินอลนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศของห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะเทอร์มินอลนะคะ ทุกคนก็คือจะอยู่โคราชนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในเมืองโคราชนะคะ ทุกคนนี่จ้าเราก็มาเดินชมบรรยากาศมากินอาหารมาเดินตากแอร์ชิลๆนะคะ ทุกคนนี่จ้าคือเมืองไทยก็คือร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนเราก็มากินอาหารมาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่หนิงก็พาขึ้นมาข้างบนนะคะ ทุกคน นี่ข้างบนเทอร์มินอลเขาก็จะมีจุดชมวิวนะคะทุกคน นี่จ้ะถ้าใครเคยมาแล้วก็จะรู้นะคะว่าข้างบนเขาจะมีจุดชมวิวให้ชมวิวนะคะทุกคน เราก็จะเห็นวิวเมืองโคราชนะคะทุกคนนี่จ้านี่เราก็มาชมวิวกันนะคะทุกคนวิวมุมสูงนะคะ วิวมุมสูงจากอาคารจากห้างสรรพสินค้านะคะเทอร์มินอล 21 นะคะทุกคนก็จะอยู่โคราชนะคะทุกคนนี่ใจกลางเมืองโคราชนะคะ นี่จ้านี่เราก็จะเห็นวิวมุม 360 องศานะคะ เราก็จะเดินรอบได้เลยนะคะ เดินรอบชมวิวนะคะทุกคนนี่จ้าเราก็จะเห็นที่ต่างๆนะคะในวิวมุมสูงนะคะของเมืองโคราชนะคะทุกคน นี่จ้าบรรยากาศวิว นี่นะคะก็คือโคราชนะคะตรงนี้ นี่วิวเมืองโคราชเลยจ้านี่หนิงก็จะขึ้นมาเที่ยวโคราชนะคะทุกคนคือหนิงอยู่บ้านแล้วนะคะหนิงก็จะขึ้นมาเที่ยวโคราชหนิงก็จะขึ้นไปเที่ยวกรุงเทพนะคะทุกคนแล้วหนิงก็จะขึ้นไปเที่ยวหัวหินนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงจะลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเรามาเมืองไทยนะคะทุกคนเรามาเมืองไทยก็อยากพักผ่อนนะคะก็คือสามีก็อยากพาไปว่ายน้ำทะเลอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปทะเลปีนี้หนิงไม่ได้ลงภูเก็ตนะคะทุกคนหนิงก็จะไปใกล้ๆนะคะหนิงก็จะไปหัวหินนะคะทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวหนิงพาชมพาเที่ยวนะคะทุกคนถ้าหนิงได้ถ่ายวิดีโอนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวเมืองโคราชนะคะทุกคนนี่ข้างบนก็จะสวยไปอีกแบบนะคะทุกที่ทุกเมืองทุกสถานที่นะคะเขาก็จะสวยเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสถานที่นะคะทุกคนนี่จ้ะเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มันนะคะทุกคนนี่วิวมุมสูงนะคะนี่เมืองโคราชนะคะนี่ก่อนที่หนิงจะไปอยู่ฟินแลนด์นะคะหนิงก็เคยอยู่โคราชนะคะทุกคนหนิงก็อยู่โคราชนะคะแต่ก่อนนี่จ้าโคราชนะคะโคราช เราก็ขึ้นมาชมวิวนะคะทุกคนนี่ ก็จะลงไปนะคะทุกคนนี่โคราชหอเอฟเฟลนะคะทุกคนก็จะอยู่เทอร์มินอลนะคะก็เขาก็จะจำลองสถานที่ต่างๆนะคะ นี่จ้าก็มาชมมาเดินเล่นกันได้นะคะทุกคนนี่ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะในนี้เราก็คือมาเดินชมนี่ก็คือจะเพลินเลยนะคะทุกคนก็คือเดินได้ทั้งวันแบบเพลินนะคะเพราะว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะทุกคนนี่จ้าตอนเย็นหนิงก็มาเดินงานเมืองย่านะคะทุกคนโคราชก็จะมีงานย่าโมนะคะงานเมืองย่าโมนะคะทุกคนนี่จ้าหนิงก็มานอนโรงแรมนะคะใกล้ๆใกล้ๆแถวนี้นะคะแค่แถวย่าโมนะคะทุกคนนี่ขอบอกว่าบรรยากาศสวยงามมากนะคะทุกคนแต่ว่าต้องมาเดินตอนเย็นๆนะคะทุกคนกลางวันนี้คือเดินไม่ได้เลยนะคะทุกคนคือแดดร้อนมากเลยนะคะนี่จ้าหนิงก็มาเดินเล่นกันตอนเย็นๆนะคะนี่คือแบบว่าของกินของขายของอะไรเยอะมากนะคะทุกคนคือเดินกินไปเลยนะคะทุกคนนี่บรรยากาศนะคะหนิงก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะงานย่าโมนะคะทุกคนนี่โคราชก็คือถ้ามาโคราชนะคะเราต้องไปกราบสักการะย่าโมนะคะนี่จ้าหนิงก็ไปมาแล้วนะคะนี่นะคะทุกคนหนิงจะพาไปดูที่นะคะทุกคนนี่ขอบอกว่าเมืองโคราชเขาทำถนนเขาจะทำเป็นทางรถไฟทำอะไรเยอะแยะเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูที่ที่หนิงซื้อทิ้งไว้นะคะทุกคนนี่หนิงได้ซื้อที่ทิ้งไว้หลายปีแล้วนะคะทุกคนจนหนิงลืมไปแล้วนะคะคือหนิงก็ให้พี่สาวซื้อไว้ให้นะคะทุกคนแล้วหนิงก็ไม่ได้มาดูเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่หนิงจะมาดูนะคะหนิงซื้อทิ้งไว้หนิงก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่นะคะทุกคนหนิงก็ซื้อทิ้งไว้เผื่อได้ขายต่ออะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือซื้อไว้กินกำไรอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนหนิงซื้อไว้หลายปีแล้วนะคะทุกคนจนหนิงลืมแล้วนะคะทุกคนจนพี่สาวบอกไม่ไปดูที่หน่อยเหรออะไรประมาณนี้เราก็เลยลืมไปเลยนะคะทุกคนว่าหนิงซื้อที่ไว้นะคะทุกคนนี่จะซื้อไว้ขายกินกำไรก็ได้นะคะทุกคนถ้าเราไม่อยู่นะคะถ้าเรามีเงินแบบว่าเรามีเงินแล้วเราแบบว่า ยังไงล่ะ ก็คือเราก็มาซื้อทิ้งไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ไว้กินกำไรนะคะ ทุกคนนี่ถ้าเราไม่มาอยู่นะคะ นี่จ้า ก็จะเป็นที่ถามว่าพื้นที่สวยไหมก็สวยอยู่นะคะ ทุกคน คือเขาก็จะได้วิวกังหันลมนะคะ นี่จ้าทุกคนซื้อที่เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ มากินส้มตำกันนะคะ ทุกคน ขอบอกว่าอร่อยมากนะคะ อาหารบ้านๆนะคะ มาจ้าทุกคนหลังจากไปดูที่ร้อนๆมานะคะ ทุกคนเราก็จะมีกินส้มตำกินปลาเผากันนะคะทุกคน นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวหนิงจะขึ้นกรุงเทพ